อ้าวน่ากินมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ น้องเนยกินอะไรคะเนี่ย
มายาติด
<laughs> อะไรเนี่ยคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> ชิมเราชิมที่ร้านอะไรร้านกินตาใช่ปะ
ใช่
เออ เอามากิน
ทำไมของเธอยังไม่ได้
ผัดไทย
เฮียเฮียเฮีย
ตอนเที่ยงวันนี้คือแบบไม่เหมือนใคร
เอาทิชชู่มาหน่อยไอ้กิจ
ทำไม มันจะกินอยู่ต้องตัดพริกตัดเราอีก
โอ้ยอย่าทะเลาะกันค่ะ
เออเป็นดราม่าแน่
เออเดี๋ยวมองมาแน่ ชิมคำแรกนะคะอืม อืม
นี่เซซุกี้น้ำเร็ว
อืม อืม อืมเหมือนมะนาว
เรียวเรียวดิ
อ๋อเผ็ดอร่อยดี เขาทำก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ก็สั่งไว้อะ
ฮะ
ไม่ไม่ร้อนหรอ มันยังไง
น่ากินมากเลยนะ
อืมแกงเลียงมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราชิมกันเลย <laughs> งงอ่ะ อร่อยร้อนเลย ร้อนอ่ะ
นึกว่าอร่อยมาก
แต่อร่อยนะ ร้อนๆเลย ต้องลองกินค่ะ ที่ร้านกินตะ ที่ภูเก็ตลองมาชิมดูนะคะ อะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ตัดรวมๆกันปะ
เออ
นี่อร่อยค่ะ อืม เอาละทีนี้เหรอ กินผัดไทยหมดแล้วเราก็ต้องต่อด้วยของหวานจริงไหมทุกคน <laughs> เดี๋ยวชิมกันเลย เดี๋ยวชิมชิมชิม
เดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวราดน้ำแดงก่อนคือความจริงเราราดก็ได้ความจริงอันนี้มันหวานแล้วเดี๋ยวชิมก่อนว่าหวานหรือเปล่า มันก็หวานมันอ่อนๆแต่ถ้าน้ำแดงคือจะใส่น้ำแดงมันจะหวานเพิ่มขึ้น แต่นิดเดียวพอ นี่ อันนี้ เยอะๆมีถั่วแดงด้วย ถั่วแดงนี่อร่อย ถั่วแดงถั่วแดงแดง เนี่ยตรงนี้คือเขาเรียกว่าโอเอ๋วนี่โอเอ๋วที่เหลือก็คือขนมหวาน <laughs> ในนี้ที่ภูเก็ตที่กินตาก็มีนะคะนี่โอเอ๋ว พูดไม่รู้เรื่องแต่ก็ยังพูดนะคะ แต่ลูกช็อกอันนี้อร่อย แต่ลูกลูกเล็กๆอันเนี้ย ลูกเล็กแต่ว่ามันเหมือนคล้ายๆอะไรลูกตาลแต่มันลูกเล็กกว่าอะไรเงี้ยเห็นไหมอร่อยหนูชอบมาก วันนี้พอแค่นี้พอบ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะอย่าลืม กดพอคอสองทีด้วยนะ <laughs> บาย